มีนที่ว่าใครไปพูดว่าอัลลอฮ์ยีซิม ยีซิมไม่เหมือนจนกระทั่งโพสต์ออกเฟซ ในดุรุซามีนว่าปาซิก อาเกดะห์นั้นไม่ถูก ไม่ตรงทางไม่ตกมรตัด ในดุรุซามีนนั้นหน้าที่สี่สิบนะ ทีนี้ถ้าพี่น้องอ่านเอง พี่น้องก็เข้าใจเท่านั้นแหละ แต่ถ้าพี่น้องเรียนกับครู ครูที่เขาสอนได้จริงๆไม่ใช่ครูที่อ่านได้แปลได้พ้นนะ เขาไม่อธิบายแบบที่ท่านเข้าใจหรอกครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะนับ อ่า ปาลังเอเกาะยาวปาลังเอเกาะยาวนะ อ่าปาลังเอเกาะยาวลูกศิษย์โต๊ะนาลี <laughs> ปาลังเกาะยาวโต๊ะครูยาโกบแก่สุมาลีลูกศิษย์โต๊ะนาลี อาโต๊ะบรมิงอ่าลูกอ่าลูกศิษย์ อ่า ลูกศิษย์เซฮ์อามัดเจ้าของกิตาบฟาริดอ อ่า จะนับอีกสักเท่าไหร่ สักกี่สิบหรือกี่ร้อยบรรดาโต๊ะครูปอนดอ เมื่อเอ่ยคนที่ยึดอาเกดะห์แบบนี้ชาวบ้านไปถามถ้าเขาเชือดสัตว์ กินได้ไหมโต๊ะครูโต๊ะครูจะพูดเลยมึงอย่ากิน ถึงขนาดนั้นครับ นี่โต๊ะครูสั่งอย่างนั้นเลย ผมยังจำได้โต๊ะครูผมบอก อ่ะก่อนตอนที่แกจะบอกแกจะถามก่อน เอ๊ะ มึงไปสกินนะก็ <laughs> ถามว่ามึงเคยเป็นไปนาราไหม ไอ้เราก็ว่าเออใช่ มุนัปอระตอกกงโดติโดตอกกงซาติโดยังไง ก็คือแกถามว่าเคยเห็นพระนอนไหม ฟอเราว่าเออเห็น อ่ะแกว่าโอเรปเกตุเฮตาฮาระ dengan orang semua tak kong kape supo rua-rua tu. แกพูดอะไรครับ แกว่าคนที่กราบไหว้เทวรูปที่นอนอยู่กับคนที่ยึดอัลลอฮ์อยู่บนบัลลังก์สองคนนี้กาเฟรเหมือนเหมือนกัน เห็นไหมครับ และถามว่าคนเหล่านั้นเขาเขาสอน ดุรุสามินไม่ได้ คนระดับนั้นสอนดุรุสามินไม่ได้ <laughs> นี่คือความจริงนะครับ อ่า เลยในดุรุสามีนนั้นน่ะ ไม่ใช่เหมือนท่านที่ท่านเข้าใจ เหมือนกับคนเรียนอานะกอจิสโกมาอ่านเองนั่นแหละที่อ่านเองที่ที่ลิงสมัยมาอ่านเองที่ว่าเจ้าของกิตาบอานะกอจิสโกว่าอัลลอฮ์มีมือมือไม่เหมือนไอ้ในวิชาการลิงสมัย แต่ถ้าครูผู้สอนเขาไม่อธิบายอย่างนั้นหรอกครับ นั่นระวังนะครับวิชาอุซูลท่านต้องเรียนกับครูอย่ามาเก่งเอง ไม่ได้ ตกหมาตายมาแล้วไม่รู้เท่าไรไอ้ประเภทอวดเก่ง ยังไม่เคยเรียนที่กิตาบนั้นเปิดเองอ่านเองเข้าใจเอง ฮุกมอากาศยังสลับหัวกลับหัวกลับห้างแล้วจะมาอ่านเอง นะอูซุบิลลาฮิมินซาลิก อ่ะสมมุติ สมมุตินะครับ สมมุติท่านใช้ซอเฮดแบบนั้นว่าว่าปาซิกไม่เป็นมุรตัดฮารามยึดแบบนั้น และถ้าท่านตามอย่างนั้นเห็นท่านยังยึดอ่ะทำไมท่านไม่ทิ้งอ่ะอ่ะ ฮารามเรื่องอาเกดะห์นะครับถูกบันทึกบาปยี่สิบสี่ชั่วโมง ท่านไม่รู้ที ท่านไม่ทราบทีเรื่องนี้ ถ้าท่านไม่ทราบท่านอย่ามาอยู่ในกรอบวิชาการเลย ท่านเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวดีกว่า ถ้าท่านยังไม่รู้เรื่องนี้ท่านอย่าพูดเรื่องศาสนาเก็บปากไว้กินข้าว ท่านไม่รู้ว่าผิดเรื่องอาเกดะห์ถูกบันทึกตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง นะ คนกินเหล้าถูกบันทึกตอนมันกินหรอหยุดกินหยุดบันทึกพรุ่งนี้กินต่ออ่ะบันทึกต่อมะรืนกินต่อบันทึกต่อแต่อาเกดะห์ไม่สามารถจะออกจากตัวเราไปได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงถูกบันทึก และท่านจะดันด้นยังไง จะดิ้นยังไง จะดิ้นไปทางไหน อ่ะเมื่ออาเกดะห์ของท่านไม่ถูกท่านนิกะห์ก็ไม่ซอกคนที่ไปนิกะห์กับท่านวาญิบต้องใช้ให้เป็นนิกะห์อื่น อ่า ท่านเป็นอิหม่ามก็ไม่ซอกคนที่เคยตามท่านละหมาดวาญิบต้องบอกเขาให้ละหมาดอื่น อ่า นี่แหละครับพยายามจะหาหลักฐานเองชนิดที่ว่าให้เข้าข้างตัวเอง อ่าเหมือนไอ้ประเภทไอ้คนที่หย่าภรรยาตะละซ้ำนั่นแหละ และทีนี้พอตอนที่หย่านี่ คือโกรธไงโกรธมาก แต่พอพอเย็นลงมา เสียดายเว้ยเมียยังไม่ถึงสามสิบด้วยซ้ำไปยังสวยแล้วอ่า เสียดาย เสียดายนี่พอก็ไปเที่ยวถามถามนักวิชาการทีนี้ พอถามนักวิชาการคนแรกบอกว่าตนเอ่ยสามมันก็ตกสาม ก็เงียบไปก็ไปถามคนที่สองแล้ว ถามคนที่สองเขาก็บอกแบบนั้นก็ถามอีกคนที่สามไม่หยุด จนกระทั่งถึงคนที่ร้อย ตอบเหมือนกันหมดเอ่ยสามก็ตกสามนั่นแหละไม่หยุดอีกไปถามคนร้อยกว่า คนร้อยกว่าบอกว่า ทนเอ่ยทีเดียวสามตกหนึ่งอ่ะมันยึดคนนั้นไอ้คนที่ร้อยคนมันไม่ยึดแล้ว นี่คือนับสู่อันชั่วร้ายของคนยุคอาคิรซามาน ไม่ยอมรับความเป็นจริง อ่า บางคนก็แบบนี้แล้วนะ อ่า ถามครูคนนู้นครูคนนี้ก็ว่าตกสามครูคนที่หนึ่งก็สามครูคนที่สองก็ว่าตกสามคนที่สี่ก็ว่าตกสามตัวอิหม่ามคนที่ห้าก็ว่าตกสาม ผู้รู้คนที่หกก็ว่าตกสามคนรู้คนที่เจ็ดก็ว่าตกสาม อ่าทีนี้เล่ห์เหลี่ยมใช้เหลี่ยมนะไม่ตอนที่ผมพูดผมไม่ได้สติไม่มีสติพนุพนี่ อ่า ไอ้โต๊ะครูหน้าโง่บางคนก็เลยตัดสินตกหนึ่งก็มีแบบนั้น ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์ ถ้าไม่มีสติกับถูกบังคับ ทุ่มตะละสามมันไม่ใช่ตกหนึ่งมันไม่ตก ถ้าไม่มีสติ แต่ที่เห็นที่ทุ่มมีสติทั้งนั้นเพียงแต่ว่ามีอารมณ์คุมอยู่อารมณ์มันเหนือกว่าสติ อ่าก็เลยทุ่มทีเดียวตะละสาม แต่มาเล่ห์เหลี่ยมมาทำเป็นเหลี่ยมว่ามาฉันไม่อ่าไม่รู้สึกตัวอย่างงูอย่างนี้อ้าง อ้างสารพัดอย่าง ฉะนั้นท่านอย่าเหลี่ยมเลย อ่าอบูฮานิฟะห์บอกชัดเจนว่ามันตะวะฮะมะอันนะลิลลาฮิมะกานันฟะฮุวะมุซับบิฮุน ฮะดู อ่า แล้ววันอาคิเราะห์ท่านจะสู้กับอบูฮานิฟะห์ สู้ท่านสู้ได้ความรู้ของท่าน กับอ่านกิตาบกลับหัวกลับหางสู้ได้อ่า กับกิตาบฟาริดอห์หน้าที่หกยังอ่านยังอ่านเองแปลเองยังเข้าใจผิดอยู่เลย สู้ได้อ่า และอิหม่ามชาฟีอีก็พูด เหมือนอบูฮานิฟะห์นั่นแหละอ่า อิหม่ามฮัมบาลีก็พูดเหมือนอบูฮานิฟะห์นั่นแหละอ่า และอิหม่ามมาลิกก็เหมือนกันสี่มัซฮับเหมือนกันหมดใครให้ที่กับอัลลอฮ์จบเฮคนนั้น และถามว่าท่านมัซฮับไหน ชาฟีอี มาลิกี ฮัมบาลีฮานาฟีหรือว่าท่านไม่สังกัดมัซฮับเอามัซฮับลิงมายึด อ่ากระโดดไปกระโดดมา หาที่แน่นอนไม่ได้ท่านมัซฮับไหน อย่าเหลี่ยมครับ ฮะ เหลี่ยมพูดกับคนอื่นได้นะมันเหลี่ยมพูดกับผมผมหวดนะผมบอกให้รู้เสีย <laughs> อ่านายอินดู อย่าเลย อ่าถ้าท่านไปเรียนกับโต๊ะครูโต๊ะครูจะอธิบายในอิบารัตนั้น เป็นกาวดอเอฟและใช้เฉพาะกับคนอาวาม แต่ถ้าท่านอ่านเองยังไงท่านก็อ่านไม่เข้าใจ พี่น้องอย่าลืมต้นขั้วนะอาศัยวิชาอุซูลอุลามะเขาเขียนไว้แล้วว่าฮารามเรียน อิลมูอุซูลุดีน dengan orang yang tiada mahir ilmunya อย่าทิ้งเลยต้นขั้วตรงนั้นอย่าทิ้งเลยคำคำที่อุลามะเขาเตือน อ่า และในซอวีก็บอกชัดเจนอันนะมินอุซูลิลกุฟริอัลอัคซะบิซะวาฮิริลกุรอานวัสซุนนะห์อย่าทิ้งสิครับ อันนะมินอุซูลิลกุฟรีแท้จริงประถมฤกษ์ที่จะนำพาเราไปสู่ความเป็นกาเฟร อัลอัคซะบิซะวาฮิริลกุรอานวัสซุนนะห์ก็คือการยึดซอเฮดยึดยึดเปลือกนอก ของกุรอานและก็ของหะดีษ อย่าลืมสิครับอย่าทิ้งสิครับและอย่าทิ้งคำพูดอิหม่ามอะห์มัดอิบนุฮัมบัลมันกอละอันนัลลอฮะจิสมุนลากัลอัจซามลากัลอัจซามฟะฮุวะกาฟิร อย่าทิ้งสิครับนั่นอุลามะระดับโลก ไม่ใช่อุลามะลวงโลกมันคนสมัยนี้ที่อ่ะ อ่า เรียนสามัญแท้ๆเสือกจะมาฟัตวาเรื่องศาสนา อ่า ทีนี้เคลียร์แล้วนะครับ อ่าอย่าไปยึดเด็ดขาดแบบนั้นนะครับพี่น้องอย่าไปยึดเด็ดขาดอัลลอฮ์มีอวัยวะอวัยวะไม่เหมือน ฮะอัลลอฮ์มีที่ที่ไม่เหมือนฮะอย่าไปยึดเด็ดขาดนะ นั่นคือเป็นของอาเกดะห์อะห์ลิปุนนะห์ไม่ใช่อะห์ลิซุนนะห์ อ่าเที่ยวมาหลอกชาวบ้านว่าเนี่ยแนวทางซาลัฟอันนั้นมันซาลอไม่ใช่ซาลัฟ อ่า <coughs> เรียนไม่ทันจะชัดเสือก เรียนให้มันชัดสิครับ อ่าซาลัฟไปทางไหนคอลัฟไปทางไหนมุญัสซิมะห์ไปทางไหน มุชับบิฮะห์ไปทางไหน อันนี้เที่ยวโมเมไม่เข้าเรื่องทำปนอย่างกับข้าวยำปนเจโนนี่ อ่า เอามุญัสซิมะห์มาเป็นซาลัฟ อ่า มั่ว และพี่น้องสังเกตดูสังเกตดู ไอ้ประเภทที่รึงรังเกี่ยวกับอากีดะห์พี่น้องเคยเห็นคนเหล่านั้นสอนกิตาบอุซูลสักเล่มไหม นี่คือความจริงนะครับ ไม่เคยเลยผมเองก็ไม่เคยอ่าแม้กระทั่งนายด็อกแบ็กผมก็ไม่เคยเห็นนายด็อกแบ็กเปิดกิตาบอุซูลสอนลูกศิษย์ไม่เคยเห็นอ่า เห็นแต่อ่านหะดีษแล้วก็แปลผ่านพ้น อ่านอัลกุรอานแปลแล้วก็ผ่านพ้นเห็นอย่างนั้นจริงๆอ่า